สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ คือเวลาเราพูดถึงเรื่องการบริหารประเทศเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเรื่องเงินหรือว่าการคลังนี่แหละครับสำคัญมากๆ มันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลย
ใช่เลยค่ะ มีผลต่อทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่โครงการใหญ่ ๆ ระดับประเทศไปจนถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม แล้วการมีกฎกติกาที่ชัดเจนว่า รัฐบาลจะหาเงินจากไหน จะใช้ยังไง จะกู้ได้แค่ไหน อันนี้สำคัญมากจริง
สำคัญมากค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความโปร่งใสนะคะ แต่ว่ามันเพื่อสร้างความมั่นคง สร้างความยั่งยืนให้เศรษฐกิจโดยรวมด้วย
ๆ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกฎหมายที่เป็นเหมือน คัมภีร์หลักเลยก็ว่าได้ในการบริหารเงินแผ่นดินของไทยนะครับ นั่นก็คือพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศ 2561
ค่ะ
แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือตัวพรบฉบับนี้เองเลยนะครับ แล้วก็มีเอกสารอื่นๆ ประกอบบ้าง เป้าหมายวันนี้คือ อยากจะชวนมาทำความเข้าใจหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้กัน ว่าเขาพยายามจะวางกรอบ วางกลไกให้รัฐบาลทำงานเรื่องเงินเงินทองทองอย่างไรบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าพรบฉบับนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นมานะคะ แต่ว่าตราขึ้นตามรัฐธรรมนูญเลย วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือ เพื่อเป็นหลักประกันว่าการใช้จ่ายเงินภาษีของพวกเราเนี่ยค่ะ แล้วก็การก่อหนี้ของรัฐ จะต้องเป็นไปอย่างมีวินัย มีความรับผิดชอบ ต้องมองถึงผลระยะยาวด้วย
ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆหรือว่า ตามใจผู้บริหารอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูหลักการสำคัญกันก่อนเลยดีกว่าครับ อะไรคือปรัชญาหรือแนวคิดหลักๆ ที่กฎหมายนี้วางไว้ครับ
หัวใจสำคัญเลยจะอยู่ในช่วงต้นๆของพรบเลยค่ะ โดยเฉพาะในมาตรา 6 มาตรานี้จะวางหลักการใหญ่ ๆ ไว้เลยว่า การดำเนินนโยบายการคลัง การทำงบประมาณ การหารายได้ การใช้จ่าย หรือแม้แต่การบริหารหนี้สินทรัพย์สินของรัฐเนี่ยต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็ต้องคำนึงถึงเสถียรภาพ ความยั่งยืนทางการคลัง แล้วก็ความเป็นธรรมในสังคมด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูครอบคลุมมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ โปร่งใส และยังไปถึงเรื่องความยั่งยืนความเป็นธรรมด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียว
ใช่ค่ะพยายามจะสร้างสมดุลในหลาย ๆ มิติ แล้วก็มีอีกมาตราที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็คนพูดถึงกันเยอะ คือมาตรา 9 ค่ะ มาตรานี้จะเจาะจงไปที่ความรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรี หรือคอรมอเลยนะคะ ว่าต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด เวลาจะตัดสินใจทำอะไร ต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ความคุ้มค่า ภาระการคลังที่จะตามมา แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ อย่างรอบคอบ
ครับ แล้วก็มีวรรคที่ฮือฮาเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าต้องไม่บริหารราชการแผ่นดินโดยมุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว ตรงนี้ผมว่าตีความกันได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย แล้วก็มีการถกเถียงกันเยอะเหมือนกันนะคะ คือเจตนารมณ์เนี่ยเหมือนพยายามจะวางกรอบป้องกันการใช้นโยบายประชานิยมแบบไม่คำนึงถึงผลกระทบระยะยาวต่อฐานะการคลังของประเทศ แต่ในทางปฏิบัตินี้สิคะ การจะไปชี้ชัดว่านโยบายไหนเข้าข่ายตามนี้หรือไม่เข้าข่ายเนี่ย ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบในแต่ละกรณีไปค่ะ
เข้าใจครับว่าปันการวางหลักการกว้างๆไว้ก่อน ทีนี้พอมีหลักการแล้ว กฎหมายมีเครื่องมืออะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างครับ ที่จะนำหลักการนี้ไปใช้จริง เหมือนเมื่อกี้มีเกริ่นๆเรื่องแผนการคลังระยะปานกลาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวแผนการคลังระยะปานกลาง หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า MTFF Medium Term Fiscal Framework เนี่ยแหละค่ะ เป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญมากๆเลย ตามมาตรา 13 ถึง 16 เนี่ยว่ากันง่ายๆ ก็คือ มันเหมือนเป็นแผนที่การเงินของประเทศในระยะประมาณ 3-5 ปีข้างหน้าค่ะ
แผนที่หมายความว่ายังไงครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ก็คล้ายๆ เวลาเราวางแผนการเงินส่วนตัวนะคะ ว่าอีก 3 ปี 5 ปีข้างหน้า เราคาดว่าจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ เราอยากจะใช้จ่ายอะไรบ้าง อยากจะเก็บออม อยากจะลงทุนอะไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายระยะยาวของเราใช่ไหมคะ แผนการคลังระยะปานกลางก็คล้ายๆ กันเลยค่ะ มันจะบอกว่ารัฐบาลมองภาพเศรษฐกิจข้างหน้ายังไง คาดว่าจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ วางแผนจะใช้จ่ายอะไรบ้าง ดูลงงบประมาณจะเป็นยังไง ขาดดุลหรือเกินดุลเท่าไหร่ แล้วก็หนี้สาธารณะคงค้างจะอยู่ที่ระดับไหน
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ คือเป็นการมองไปข้างหน้าหลาย ๆ ปี ไม่ใช่แค่มองงบประมาณปีต่อปีเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วใครเป็นคนทำแผนนี้ขึ้นมาครับ
ตามกฎหมายคือคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐค่ะ ในมาตรา 10 และ 11 จะระบุองค์ประกอบไว้ ก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นรองประธาน แล้วก็มีผู้บริหารระดับสูงด้านเศรษฐกิจและการคลัง อย่างเช่นปลัดกระทรวงการคลัง เลขาธิการสภาพัฒน์ ADS ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการค่ะ คณะกรรมการชุดนี้แหละค่ะที่มีหน้าที่จัดทำแล้วก็ทบทวนแผนนี้ เพื่อเสนอให้ครมอนุมัติ
แล้วแผนนี้มันมีผลผูกพันยังไงครับ หรือว่าทำไว้เป็นแนวทางเฉย
ไม่ใช่แค่ทำไว้ดูเฉยๆ ค่ะ มาตรา 15 บอกไว้ชัดเจนว่า แผนนี้ต้องใช้เป็นกรอบในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี ก็หมายความว่าเวลาหน่วยงานต่างๆ จะของงบประมาณ หรือเวลาสำนักงบจะจัดสรรงบเนี่ย ก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับแผนระยะปานกลางที่ครมอนุมัติไว้หรือเปล่า เป็นการเชื่อมโยงนโยบาย งบประมาณแล้วก็เป้าหมายระยะยาวเข้าด้วยกันค่ะ
น่าสนใจครับ เหมือนบังคับให้ต้องคิดยาวขึ้น ไม่ใช่มองแค่ปีต่อปี ทีนี้พอมีแผนเป็นกรอบใหญ่แล้ว มาดูเรื่องการใช้จ่ายจริงในงบประมาณประจำปีกันบ้างครับ พรบนี้มีวางกฎเกณฑ์อะไรที่เข้มงวดขึ้นหรือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีหลายจุดที่น่าสนใจในมาตรา 20 นะคะ เป็นมาตราที่วางกรอบการจัดสรรงบประมาณที่ชัดเจนขึ้นหลายเรื่องเลยค่ะ เช่น เรื่องงบลงทุนค่ะ กฎหมายกำหนดเลยว่าต้องตั้งไว้ไม่น้อยกว่า20%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีทั้งหมด แล้วก็มีอีกเงื่อนไขคือต้องไม่น้อยกว่าวงเงินประมาณการขาดดุลงบประมาณประจำปีด้วย
โอ้โหสองเด้งเลยนะครับ 20%แล้วก็ต้องไม่น้อยกว่ายอดขาดดุลด้วย อันนี้ชัดเจนว่าต้องการให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่ออนาคตจริง
จนไม่มีเงินเหลือไปลงทุนสร้างอะไรใหม่ๆ เพื่อการเติบโตในระยะยาว อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คืองบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นค่ะ อันนี้ก็ตั้งได้นะคะ แต่กฎหมายระบุเลยว่าต้องเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ เช่น เกิดภัยพิบัติร้ายแรง หรือมีสถานการณ์ที่กระทบความสงบเรียบร้อย ความมั่นคง หรือภารกิจที่จำเป็นเร่งด่วนมากๆ ที่คาดการณ์ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าตั้งงบกลางไว้เยอะๆ เผื่อจะเอาไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ทั่วไป
การกำหนดสัดส่วนงบลงทุน 20%นี้ก็น่าสนใจนะครับ คือมันเป็นการเหมือนบังคับไกลๆให้ต้องมีการลงทุน แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ ถ้าสมมติเศรษฐกิจไม่ดี รายได้รัฐเข้าน้อย การจะกันเงินตั้ง 20%ไปลงทุนเนี่ย มันอาจจะไปกระทบงบส่วนอื่น ๆ ที่จำเป็นมาก ๆ เหมือนกันนะครับ อย่างพวกงบสวัสดิการ งบบุคลากร
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ กฎหมายก็พยายามจะสร้างสมดุลนะคะ ระหว่างการใช้จ่ายปัจจุบันกับการลงทุนเพื่ออนาคต การกำหนดเป็นสัดส่วนแบบนี้ก็เพื่อให้มีหลักประกันขั้นต่ำไว้นะคะ แต่ว่าในมาตรา 20 วรรคท้ายเขาก็เปิดช่องไว้อยู่นะคะ ว่าถ้าหากครม.เห็นว่ามีเหตุผลความจำเป็นที่ไม่สามารถจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ได้ อย่างเช่น ไม่สามารถตั้งงบลงทุนได้ถึง 20%จริง ๆ ก็ต้องชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นนั้นต่อรัฐสภาด้วย
อ๋อ ก็คือยังมีความยืดหยุ่นอยู่บ้าง แต่ต้องมีเหตุผลรองรับแล้วก็ต้องเปิดเผย โปร่งใส
ถูกต้องค่ะ ต้องแจ้งต่อรัฐสภาเลย
นอกจากนี้เหมือนจะมีเรื่องอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างการห้ามโอนงบประมาณข้ามหน่วยงานโดยพลการ ในมาตรา 24 หรือว่ามาตรา 26 ที่ห้ามออกกฎหมายให้เก็บภาษีหรือค่าธรรมเนียมเพิ่ม เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะของหน่วยงานเอง ยกเว้นให้อปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
พวกนี้ก็ดูเหมือนเป็นการพยายามจะกระชับอำนาจ หรือว่าลดช่องทางการใช้จ่ายนอกระบบงบประมาณปกติ ให้เข้ามาอยู่ในกระบวนการมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการพยายามลดช่องทางที่อาจจะมีการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณ หรือว่าการที่หน่วยงานไปสร้างแหล่งรายได้เฉพาะกิจของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้การบริหารการคลังโดยรวมของประเทศมันมีเอกภาพมากขึ้น แล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนขึ้นครับเรื่องกรอบงบประมาณ ทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่ที่หลายคนจับตามองมาก ๆ เลยคือเรื่องหนี้ครับผม กฎหมายฉบับนี้วางกรอบเรื่องการก่อหนี้การบริหารหนี้สาธารณะไว้อย่างไรบ้างครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แล้วพรบนี้ก็ให้ความสำคัญมาก มาตรา 49 เนี่ยจะวางหลักการกว้างๆ ไว้ก่อนว่า การก่อหนี้ การบริหารหนี้ต้องเป็นไปตามกฎหมาย ต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า ความสามารถในการชำระหนี้ เสถียรภาพ ความยั่งยืนทางการคลัง บลาบลาบลา แต่ที่เป็นรูปธรรมแล้วก็สำคัญมากๆเลยคือมาตรา 50 ค่ะ มาตรานี้ให้อำนาจคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ก็คือคณะกรรมการชุดเดิมที่มีท่านนายกเป็นประธานนั่นแหละค่ะ ในการกำหนดและประกาศกรอบการบริหารหนี้สาธารณะ
กรอบที่ว่านี่คืออะไรครับ มันเหมือนกับเพดานหนี้สาธารณะที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ หรือเปล่าครับ
สัดส่วนต่างๆ ของหนี้สาธารณะ ซึ่งคณะกรรมการก็ได้กำหนดออกมาเป็นชุดของสัดส่วนทางการคลังที่สำคัญค่ะ เช่น สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อันนี้ตัวหลักที่คุ้นเคยกัน สัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาล คือเฉพาะที่รัฐบาลกู้โดยตรงและค้ำประกัน ต่อประมาณการรายได้ประจำปี สัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศ ต่อหนี้สาธารณะทั้งหมด สัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศ ต่อรายได้จากการส่งออกสินค้าและบริการ กรอบพวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็น สัญญาณเตือนภัยทางการคลังอะค่ะ
อ๋อ คือมีหลายตัวชี้วัด ไม่ใช่แค่ตัวเลขเดียวโดด
ใช่ค่ะแล้วกรอบพวกนี้มาตรา 50 ก็กำหนดด้วยว่าต้องมีการทบทวนอย่างน้อยทุก 3 ปีนะคะ แล้วก็ต้องประกาศให้สาธารณชนทราบด้วย
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์จริงหนี้มันพุ่งสูงขึ้นจนเกินกรอบเหล่านี้ไปล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น มีกลไกอะไรต่อไหม
มีค่ะ มาตรา 51 กำหนดให้กระทรวงการคลัง ต้องติดตามและรายงานสถานการณ์หนี้สาธารณะ ตามกรอบนี้ทุกๆ 6 เดือน ถ้าหากพบว่าสัดส่วนหนี้ตัวไหนมันเกินกรอบที่คณะกรรมการกำหนดไว้ ก็ต้องรีบรายงานต่อครม.โดยเร็ว พร้อมทั้งชี้แจงเหตุผล แล้วก็เสนอแนวทางแก้ไขด้วย และที่สำคัญคือต้องเปิดเผยรายงานนี้ให้สาธารณชนทราบด้วยค่ะ
อืม ก็คือมีทั้งการกำหนดกรอบ การติดตาม แล้วก็การเปิดเผยข้อมูลถ้ามันเกินกรอบ เพราะสร้างความโปร่งใสและความรับผิดชอบ
ถูกต้องค่ะ เป็นนกลไกที่พยายามจะทำให้การบริหารหนี้มันรอบคอบมากขึ้น
แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นให้รัฐบาลกู้เงินนอกเหนือกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะได้ด้วยใช่ไหมครับ อย่างในมาตรา 53
มีค่ะ แต่ว่าเงื่อนไขนี้เข้มงวดมากนะคะ มาตรา 53 บอกว่าทำได้เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่จะต้องดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศอย่างจริงจัง แล้วก็ต่อเนื่อง ซึ่งโดยสภาพแล้วไม่สามารถตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน ต้องรีบใช้เงินก่อน และที่สำคัญคือการกู้เงินตามมาตรานี้ต้องทำด้วยการตราเป็นพระราชบัญญัติพรบเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ออกเป็นพระราชกำหนดพรก
อ๋อ ต้องออกเป็นกฎหมายระดับพรบเลย
ใช่ค่ะ แล้วในตัวพรบกู้เงินฉบับนั้นก็ต้องระบุวัตถุประสงค์ ระยะเวลา แผนงานหรือโครงการที่จะใช้เงิน วงเงินกู้ที่ชัดเจน แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบด้วย คือไม่ใช่ว่าจะออกพรบกู้เงินกันได้ง่าย ๆ ต้องมีเหตุผลความจำเป็นระดับวิกฤตจริง ๆ แล้วก็ต้องระบุรายละเอียดให้โปร่งใสตรวจสอบได้
เข้าใจครับ ทีนี้มีอีกมาตราหนึ่งที่เกี่ยวกับการใช้เงินนอกงบประมาณไกลๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ที่คนให้ความสนใจกันมากเหมือนกันคือมาตรา 28 ครับ ที่บอกว่าครมอาจจะมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐทำโครงการ แล้วรัฐบาลค่อยไปชดเชยค่าใช้จ่ายให้ทีหลัง อันนี้มันคืออะไรและทำงานยังไงครับ
ค่ะ มาตรา 28 เนี่ย เป็นนกลไกที่ มีการใช้กันมานานแล้วนะคะ แต่พรบฉบับนี้พยายามจะเข้าไปกำกับดูแลให้มันชัดเจนขึ้น คือเป็นกรณีที่ครม.มีมติมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นรัฐวิสาหกิจ หรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ เช่น พวกธนาคารของรัฐต่างๆ นะคะ ไปดำเนินมาตรการหรือโครงการบางอย่าง เช่น การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ การพักชำระหนี้ให้เกษตรกร หรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฉพาะกลุ่มต่างๆ โดยที่รัฐบาลจะรับภาระชดเชยค่าใช้จ่ายหรือการสูญเสียรายได้ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามมตินั้นให้กับหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายไป
อ๋อ มันต่างจากการใช้งบประมาณตามปกติยังไงครับ แล้วทำไมถึงต้องมีกลไกแบบนี้
จุดต่างสำคัญก็คือมันอาจจะทำให้รัฐบาลสามารถดำเนินมาตรการได้รวดเร็วกว่าการรอผ่านกระบวนการงบประมาณประจำปีตามปกติค่ะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน หรือต้องการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายเฉพาะหน้าอย่างรวดเร็ว แต่แน่นอนว่าข้อเสียคือมันเป็นการสร้างภาระผูกพันทางการคลังในอนาคต ที่รัฐบาลจะต้องหาเงินงบประมาณมาชดเชยคืนให้กับหน่วยงานเหล่านั้นในภายหลัง ซึ่งอาจจะไม่ได้ปรากฏอยู่ในตัวเลขงบประมาณขาดดุลในปีที่ดำเนินมาตรการทันที
ครับผม แล้วมีกรอบควบคุมไหมครับ เพราะดูเหมือนเป็นช่องทางให้เกิดภาระผูกพันนอกงบประมาณหรือหนี้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบได้ง่ายเหมือนกันนะครับ
หรือกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพของประชาชน หรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นต้น 2 คือครม.ก่อนจะมีมติมอบหมาย ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงภาระการคลังทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผลกระทบต่อการดำเนินงานของหน่วยงานนั้น แล้วก็แนวทางการบริหารจัดการภาระที่จะเกิดขึ้นด้วย และ 3 คือ มีการกำหนดให้คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกำหนด และประกาศเพดานยอดคงค้างรวมทั้งหมดของภาระที่รัฐต้องรับชดเชยตามมาตรา 28 นี้ด้วยค่ะ คือมีเพดานคุมยอดรวมทั้งหมดอยู่
อ๋อ มีเพดานคุมยอดรวมด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้มาตรา 29 ยังกำหนดให้หน่วยงานที่ดำเนินโครงการตามมาตรา 28 ต้องจัดทำบัญชีสำหรับการดำเนินงานนั้นเป็นการเฉพาะ แยกต่างหากจากบัญชีปกติ ต้องรายงานผลการดำเนินงานให้ครม.คลังและสำนักงบทราบ แล้วก็ต้องเปิดเผยรายงานนั้นให้สาธารณชนทราบด้วยค่ะ
แสดงว่าถึงแม้จะเปิดช่องให้ทำได้ แต่ก็พยายามสร้างกลไกกำกับดูแล ทั้งเรื่องเพดาน การรายงาน การเปิดเผยข้อมูล ให้มันรัดกุมมากขึ้นกว่าในอดีต
ใช่ค่ะ พยายามจะให้มันโปร่งใสและตรวจสอบได้มากขึ้น
ครับผม แล้วเรื่องอื่นๆ อย่างความโปร่งใสการตรวจสอบโดยรวมนะครับ กฎหมายนี้เน้นย้ำเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เน้นมากค่ะ ถือว่าเป็นอีกหัวใจสำคัญหนึ่งของพรบฉบับนี้เลย หมวด 4 ทั้งหมดนี้ว่าด้วยเรื่องการบัญชี การรายงานและการตรวจสอบเลยค่ะ มีการกำหนดให้กระทรวงการคลังมีอำนาจออกมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ ในมาตรา 68 เพื่อให้หน่วยงานของรัฐต่างๆ ยกเว้นรัฐวิสาหกิจกับทุนหมุนเวียนที่มีมาตรฐานบัญชีเฉพาะของตัวเอง ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกัน อันนี้ก็เพื่อให้การบันทึกข้อมูลทางการเงิน และการรายงานผล มันเป็นไปในรูปแบบเดียวกัน สามารถเปรียบเทียบกันได้ วิเคราะห์ภาพรวมได้ง่ายขึ้น
แล้วมีรายงานอะไรที่สำคัญสำคัญที่หน่วยงานต้องทำหรือที่กระทรวงคลังต้องรวบรวมบ้างครับ
มีหลายระดับเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ระดับหน่วยงานของรัฐเอง ที่ต้องจัดทำรายงานการเงินประจำปี เช่น งบแสดงฐานะการเงิน งบแสดงผลการดำเนินงาน ส่งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตงตรวจสอบรับรองก่อน ตามมาตรา 70-71 พอสตงตรวจสอบเสร็จแล้ว หน่วยงานก็ต้องนำส่งรายงานการเงินพร้อมกับรายงานผลการตรวจสอบของสตงเนี่ยให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ แล้วก็ต้องเปิดเผยรายงานนี้ให้สาธารณชนทราบด้วยตามมาตรา 72
อ๋อ ทุกหน่วยงานต้องทำส่งสตงแล้วก็เปิดเผย
ใช่ค่ะ จากนั้นกระทรวงการคลังก็จะรวบรวมข้อมูลจากทุกหน่วยงาน มาจัดทำเป็นรายงานการเงินแผ่นดิน ฉบับรวมของทั้งประเทศตามมาตรา 75 ซึ่งก็ต้องส่งให้สตงตรวจสอบอีกครั้ง ก่อนที่จะเสนอต่อครมและรายงานต่อรัฐสภาต่อไป
ครับ
นอกจากรายงานการเงินหลักๆ พวกนี้แล้ว ยังมีรายงานสำคัญอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น รายงานสถานะหนี้สาธารณะหนี้ภาครัฐ และความเสี่ยงทางการคลัง ณ วันสิ้นปีงบประมาณ มาตรา 76 อันนี้ก็จะบอกภาพรวมหนี้และประเมินความเสี่ยงเบื้องต้น แล้วก็มีรายงานความเสี่ยงทางการคลังประจำปี มาตรา 78 อันนี้จะประเมินความเสี่ยงแบบรอบด้านมากขึ้น ทั้งจากภาวะเศรษฐกิจ ระบบสถาบันการเงิน นโยบายของรัฐเอง เสนอต่อคณะกรรมการและครม เพื่อให้ทราบถึงจุดเปราะบางต่างๆ
โห มีระบบการรายงานเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพรวมการเงินการคลังของประเทศได้ชัดเจนโปร่งใสมากขึ้นถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้ทั้งผู้บริหารประเทศ รัฐสภา แล้วก็รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วย สามารถติดตามตรวจสอบ แล้วก็เข้าใจสถานะการคลังที่แท้จริงของประเทศได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าบทบาทของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สตง ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 80 ก็เป็นองค์กรอิสระที่สำคัญมากในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้เป็นไปอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็จะช่วยเสริมกลไกความโปร่งใส และความรับผิดชอบให้มันเข้มแข็งขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ แล้วกฎหมายฉบับนี้ครอบคลุมไปถึงพวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออบทด้วยไหมครับ อย่างเทศบาล อบต อบจ
ครอบคลุมค่ะ อยู่ในหมวด 3 ส่วนที่ 6 การคลังท้องถิ่น ตั้งแต่มาตรา 64 ถึง 67 ก็จะกำหนดหลักการวินัยการเงินการคลังสำหรับอบทไว้ด้วย ทั้งเรื่องการจัดทำงบประมาณ การหารายได้ การใช้จ่าย การก่อหนี้ การบริหารทรัพย์สิน หลักการก็จะคล้ายๆ กับของรัฐบาลกลางค่ะ คือต้องโปร่งใส คุ้มค่า ตรวจสอบได้ การก่อหนี้ของอบท ไม่ว่าจะเป็นการกู้เงิน หรือออกพันธบัตร ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของพรบนี้ แล้วก็หลักเกณฑ์ตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะเช่นเดียวกันค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้วพรบวินัยการเงินการคลังปี 61 เนี่ย เป็นเหมือนการพยายามจะยกเครื่องครั้งใหญ่เลยนะครับ สร้างกรอบป้องกัน แล้วก็วางเข็มทิศให้กับการบริหารเงินแผ่นดินของไทย มันพยายามจะสร้างสมดุลระหว่างความจำเป็นในการใช้จ่ายเงินเพื่อพัฒนาประเทศ หรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กับการต้องรักษาวินัยเพื่อความมั่นคงในระยะยาวด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือความพยายามที่จะสร้างกรอบกติกาที่ชัดเจนขึ้น ลดการใช้ดุลยพินิจที่อาจจะนำไปสู่ความเสียหายได้ง่าย เพิ่มความโปร่งใส แล้วก็ส่งเสริมความรับผิดชอบในการบริหารการคลังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการคลังระยะปานกลาง กฎเกณฑ์การจัดทำงบประมาณที่เข้มงวดขึ้น กรอบการบริหารหนี้สาธารณะที่ชัดเจน หรือระบบบัญชีและการรายงานที่รัดกุมขึ้น ทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องมือที่จะช่วยให้การตัดสินใจทางการคลัง มันเป็นไปอย่างรอบคอบมากขึ้น คำนึงถึงผลกระทบระยะยาวมากขึ้นค่ะ
แต่แน่นอนนะครับว่ากฎหมายก็เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือ ความท้าทายจริง ๆ อาจจะอยู่ที่การนำไปปฏิบัติ การบังคับใช้ และการทำให้กลไกต่างๆ เหล่านี้มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองบ้าง หรือว่าสถานการณ์เศรษฐกิจ สถานการณ์โลกที่ไม่คาดฝันต่างๆ บ้าง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การมีกฎหมายที่ดีเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ การบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามเจตนารมณ์จริง ๆ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ในสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาควิชาการหรือภาคประชาชน ในการติดตามตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะทำให้วินัยการเงินการคลัง มันเกิดขึ้นได้จริงอย่างยั่งยืน
ครับผม ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายชวนคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อเรามีกรอบกฎหมายที่ดูเหมือนจะพยายามทำให้รัดกุมทำให้โปร่งใสขนาดนี้แล้วเนี่ย ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเราจะรู้หรือจะสังเกตเห็นผลลัพธ์ของการบังคับใช้กฎหมายนี้ ในการทำงานของภาครัฐ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง แล้วเราจะสร้างสมดุล หรือสร้างวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับวินัยการคลังในระยะยาว ควบคู่ไปกับการตอบสนองความต้องการของสังคม หรือสถานการณ์เร่งด่วนเฉพาะหน้าได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ท้าทายแต่ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องวินัยการเงินการคลังเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล หรือข้าราชการที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนในฐานะเจ้าของประเทศ เจ้าของเงินภาษี ควรจะให้ความสนใจ แล้วก็มีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากภาษีของเรากำลังถูกใช้อย่างคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริง ทั้งในวันนี้ และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของประเทศเราต่อไปค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของพรบวินัยการเงินการคลังฉบับนี้ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ